บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่สี่นะครับ ดำเนินรายการโดยผมวริศ ลิ้มทองกุล
และผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์ครับ รถยนต์ไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า อี วี ถูกเรียกว่าเป็นอนาคตแห่งรถยนต์นะครับ เนื่องจากการให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ประเทศต่างๆได้ร่วมลงนามในข้อตกลงปารีสที่ตั้งเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้อย่างมีนัยสำคัญ รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานใหม่จึงถือเป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้โลกร้อนนั้นมาจากท่อไอเสียของรถยนต์เป็นสัดส่วนที่มากที่สุด
ยิ่งในขณะนี้ราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับจากสงครามรัสเซียยูเครนและสาเหตุอื่นๆก็ยิ่งทำให้ความสนใจในรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้น รัฐบาลในหลายประเทศมีการออกมาตรการสนับสนุนให้ประชาชนซื้อรถไฟฟ้าทั้งให้เงินอุดหนุนค่าซื้อรถลดหย่อนภาษีประจำปี ออกป้ายทะเบียนได้เร็วขึ้นเป็นต้น ส่วนทางฝั่งผู้ผลิตรถยนต์เองก็เดินหน้าผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้มากขึ้นเพื่อเพิ่มทางเลือกให้แก่ประชาชนด้วย ในยุโรป สิบแปด ประเทศยอดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้ามีมากกว่าปีละ หนึ่ง ล้านคัน คิดเป็นสัดส่วนราว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรถยนต์ใหม่ทั้งหมด นอกจากนี้อัตราการขยายตัวของรถยนต์ไฟฟ้าในยุโรปยังสูงมาก โดยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สาม ปี ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในยุโรปเพิ่มขึ้นต่อปีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุก็อาจเป็นเพราะฝั่งยุโรปนั้นเน้นเรื่องการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กันอย่างจริงจังและตั้งเป้าหมายไว้ค่อนข้างสูง
ส่วนในประเทศจีนนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าก็เป็นที่นิยมมาก ในรอบ สี่ ปีที่ผ่านมาประเทศจีนมียอดจำหน่ายรถยนต์ใหม่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านคัน ในจำนวนนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราการขยายตัวของการจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในจีนนั้นสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทีเดียวนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าในจีนบางยี่ห้อนั้นราคาถูกกว่ารถยนต์ใช้น้ำมัน นอกจากนี้รัฐบาลจีนยังมีมาตรการสนับสนุนหลายอย่าง ทั้งการให้ส่วนลดในการซื้อรถยนต์และถ้าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าจะได้สิทธิ์ป้ายทะเบียนก่อน ต้องอธิบายนะครับ คือในประเทศจีนนั้นไม่ใช่ว่ามีเงินก็จะซื้อรถยนต์ได้ เพราะก่อนที่จะซื้อรถจะต้องขอป้ายทะเบียนก่อนนะครับ และแต่ละเมืองก็จะมีมาตรการจำกัดป้ายทะเบียนที่ออกในแต่ละปี เพื่อควบคุมมลพิษ ในเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงปักกิ่งหรือว่าเซี่ยงไฮ้นั้นผู้ที่จะซื้อรถยนต์อาจจะต้องรอขอป้ายทะเบียนนานกว่าครึ่งปี หรือว่าอาจจะรอถึงข้ามปีเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าซื้อรถยนต์ไฟฟ้านั้นก็จะขอป้ายทะเบียนได้รวดเร็วกว่ารถยนต์ปกติที่ใช้น้ำมัน เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนนั้นเราจะนำเสนอในพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในโอกาสต่อไป รอติดตามกันได้นะครับ
แต่คุณสุภชัยครับมีประเทศหนึ่งที่คนก็สงสัยกันว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่เป็นที่นิยมเลยทั้งทั้งที่ประเทศนี้ก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของโลกด้วยนั่นก็คือญี่ปุ่นนะครับอย่างบริษัทโตโยต้าเนี่ยเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ โดยข้อมูลจากสมาพันธ์ผู้จำหน่ายรถยนต์ของญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มียอดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าเพียงราว สองหมื่นหนึ่งพัน คันจากจำนวนรถยนต์ที่ขายทั้งหมด สองจุดสี่ ล้านคันนะครับหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากยอดขายรถยนต์ในญี่ปุ่นทั้งหมด ตัวคุณสุภชัยเองเนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นมาหลายปีคุณสุภชัยมองว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงไม่ค่อยซื้อรถยนต์ไฟฟ้ากันครับ
ครับผมได้สอบถามเพื่อนชาวญี่ปุ่นหลายคนว่าทำไมไม่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าทั้งทั้งที่ประหยัดทั้งค่าน้ำมัน ค่าบำรุงรักษารถได้มาก และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย คือฟังดูแล้วก็เข้ากับแนวคิดของคนญี่ปุ่นเลย แต่เพื่อนชาวญี่ปุ่นของผมก็บอกเหตุผลที่ไม่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าดังนี้นะครับ เรื่องแรกก็คือรถยนต์ไฟฟ้านั้นไม่สอดคล้องกับชีวิตของคนญี่ปุ่น คนที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับก็คงจะรู้ว่าญี่ปุ่นมีระบบรถไฟที่ยอดเยี่ยมมาก ดังนั้นผู้คนส่วนใหญ่จึงไม่จำเป็นต้องซื้อรถส่วนตัว คนญี่ปุ่นนะครับที่จะซื้อรถมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือคนที่พักอยู่ชานเมืองหรือในต่างจังหวัดที่รถไฟมีน้อยอาจจะครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงละเที่ยว จึงจำเป็นต้องซื้อรถ แต่คนกลุ่มนี้จะไม่สามารถซื้อรถยนต์ไฟฟ้าได้ เพราะว่าในต่างจังหวัดของญี่ปุ่นนั้นจะไม่ค่อยมีสถานที่ชาร์จไฟนะครับ ส่วนคนญี่ปุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่ซื้อรถก็คือเศรษฐีที่มีเงิน คนกลุ่มนี้ก็ไม่สนใจรถยนต์ไฟฟ้า แต่จะซื้อรถหรูหราเช่นเบนซ์หรือเฟอร์รารี่เป็นต้นครับ
ความสะดวกสบายของระบบคมนาคมในญี่ปุ่นเนี่ยทำให้รูปแบบการเดินทางไม่สอดคล้องกับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่เหมาะกับการขับขี่ในเมืองเป็นหลักนะครับ การขับจากบ้านไปทำงานระยะทางที่ไม่ไกลนัก แต่คนญี่ปุ่นเนี่ยมักจะใช้รถเพื่อเดินทางในระยะไกลกว่านะครับหรือใช้ในช่วงวันหยุดอย่างเช่นวันเสาร์อาทิตย์เพื่อขับรถไปเที่ยวไปซื้อของ หรือครอบครัวที่มีลูกก็จะซื้อรถแต่รถไฟฟ้าไม่มีขนาดใหญ่พอและขับได้ไม่ไกลพอ ข้อจำกัดอย่างหนึ่งของรถยนต์ไฟฟ้าในตอนนี้นะครับก็คือขับระยะทางได้ไม่ไกลมากนัก รถยนต์น้ำมันหากเติมน้ำมันเต็มถังก็จะขับได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตรนะครับ ก็ถ้าจะแวะเติมก็เติมแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับแต่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกว่าจะชาร์จทีนะครับแบตเตอรี่หมดเนี่ยต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงในการชาร์จให้เต็มแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รถยนต์ไฟฟ้าทำไม่ได้นะครับ พฤติกรรมของชาวญี่ปุ่นที่มีรถก็คือขับรถระยะกลางถึงไกลไม่ใช่การขับจากบ้านไปที่ทำงาน จึงเผชิญกับข้อจำกัดของรถยนต์ไฟฟ้านะครับนอกจากนี้เนี่ยในญี่ปุ่นสถานีชาร์จไฟก็ยังมีไม่มากผู้ใช้รถจึงกังวลอย่างมากว่าถ้าขับรถไปเที่ยวหรือขับข้ามจังหวัดแล้วเนี่ยถ้าไม่มีสถานีชาร์จไฟฟ้าเนี่ยแล้วจะทำยังไงต่อ
ใช่แล้วครับ เพื่อนผมคนหนึ่งที่มีลูกสองคนและที่บ้านของเธอก็มีรถยนต์สามคันบอกนะครับว่าเธอไม่คิดจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า เพราะเธอต้องใช้รถใหญ่และเดินทางระยะค่อนข้างไกล กลัวว่าจะหาสถานีชาร์จไฟไม่ได้ นอกจากนี้การชาร์จไฟก็เสียเวลามากเมื่อเทียบกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน ที่เติมน้ำมันแล้วก็ขับรถสตาร์ทไปได้ทันที แต่รถยนต์ไฟฟ้าต้องใช้เวลาชาร์จไฟหลายชั่วโมง คนญี่ปุ่นจำนวนมากโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนนั้นจะมีความคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้รถ เพราะว่าบริษัทญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะครับจะออกค่าเดินทางให้กับพนักงาน โดยค่าเดินทางนี้ก็จะคำนวณจากค่ารถไฟนะครับว่าเดินทางโดยใช้เส้นทางไหน ขึ้นจากบ้านที่สถานีไหนมาถึงที่สำนักงานที่สถานีไหน และเงินนี้ก็จะจ่ายให้พร้อมกับเงินเดือน คนที่ใช้รถในญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จึงจะใช้รถของบริษัททั้งรถประจำตำแหน่ง หรือพนักงานทั่วไปที่ขับรถของบริษัทไปทำงานต่างจังหวัด หรือว่าไปหาลูกค้า แต่ว่าจะไม่ค่อยซื้อรถยนต์ส่วนตัวกันนะครับ
ครับคุณสุภชัยในญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะทราบดีว่ามนุษย์เงินเดือนในญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยนั่งรถไฟไปทำงานและกลับบ้าน ที่คุณสุภชัยบอกว่าสะดวกเนี่ยแต่ที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยในช่วง rush hour หรือช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยโอ้โหแออัดยัดเยียดมากนะครับจนบางสถานีเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่มาดันคนให้อัดเข้าไปในตัวรถยิ่งกว่าปลากระป๋องอีก แล้วทำไมคนญี่ปุ่นไม่คิดจะซื้อรถยนต์ไว้ขับไปทำงานโดยไม่ต้องเบียดเสียดกับผู้คนบ้างล่ะครับคุณสุภชัย
ใช่ครับ เรื่องนี้ก็มาถึงข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนญี่ปุ่นไม่ซื้อรถก็คือไม่มีที่จอดรถครับ การซื้อรถในญี่ปุ่นนั้นจำเป็นต้องยื่นเอกสารรับรองว่ามีที่จอดรถด้วย แต่ปัญหาก็คืออพาร์ตเมนต์ในญี่ปุ่นนั้นส่วนใหญ่ไม่มีที่จอดรถ เจ้าของรถจึงต้องไปเช่าลานจอดรถเป็นรายเดือน ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าจะหาสถานที่ใกล้ๆบ้านได้ และแน่นอนว่าเจ้าของรถก็คงไม่อยากจอดรถไกลๆโดยที่มองไม่เห็นรถของตัวเองนะครับ คนญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยเคยบอกกับผมว่าคอนโดมิเนียมที่ไทยที่มีที่จอดรถ มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส แบบนี้เป็นสิ่งที่หาไม่ได้เลยในคอนโดมิเนียมแบบทั่วไปในญี่ปุ่นนะครับ
ครับผมนอกจากเรื่องของวิถีชีวิตบ้านสถานที่พักเนี่ยที่ไม่มีที่จอดรถแล้วนะครับ สถานที่ชาร์จไฟก็ไม่ค่อยมี รถยนต์ไฟฟ้ายังต้องเผชิญกับเรื่องปัญหาสภาพอากาศในญี่ปุ่นอีกนะครับในปีนี้เนี่ยอาอากาศหนาวทั่วญี่ปุ่นเลยนะครับหิมะตกในหลายพื้นที่มากๆถ้าใครไปญี่ปุ่นก็คงทราบเรื่องนี้ดี ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ายอมรับว่าอุณหภูมิที่ต่ำมากเนี่ยจะส่งผลต่อแบตเตอรี่ระยะทางวิ่งและการทำงานต่างๆของระบบรถไฟฟ้านะครับ ชาวญี่ปุ่นก็เลยกังวลว่าในพื้นที่ที่สภาพอากาศหนาวเย็นแล้วก็มีหิมะตกหนักเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าก็จะมีปัญหา ปัจจุบันเนี่ยราคารถยนต์ในญี่ปุ่นถือว่าถูกกว่าประเทศไทยนะครับเมื่อเทียบกับรายได้และค่าครองชีพ แต่เพราะรูปแบบการเดินทางการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนในประเทศอื่นเนี่ยทำให้คนญี่ปุ่นโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวเนี่ย มีผลการสำรวจนะครับว่าคนญี่ปุ่นรุ่นใหม่เนี่ยถอยห่างจากสิ่งของสามสิ่งนะครับก็คือรถยนต์โทรทัศน์และบุหรี่
ครับ อุปสรรคต่อมาที่รถยนต์ไฟฟ้าในญี่ปุ่นต้องเผชิญก็คือความนิยมในรถยนต์ขนาดเล็ก ในญี่ปุ่นนั้นจะมีรถยนต์ประเภทหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเคจิโดชะ หรือก็คือรถยนต์ขนาดเล็ก ตามกฎหมายในญี่ปุ่นระบุว่าเคจิโดชะนั้นก็คือรถยนต์ที่มีขนาดเครื่องยนต์ไม่เกิน หกร้อยหกสิบ ซีซี และนั่งได้ไม่เกิน สี่ คน รถประเภทนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ามีภาษีรถยนต์ที่ต่ำกว่า และยังมีขนาดเล็ก ขับง่าย จอดง่าย เหมาะกับพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังมีสิทธิพิเศษอื่นๆ เช่นในบางเมืองที่มีประชากรน้อย ถ้าซื้อรถยนต์ขนาดเล็กแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีเอกสารรับรองว่ามีที่จอดรถ และในทางด่วนบางเส้นทางก็ยังให้ส่วนลดเป็นพิเศษกับรถยนต์ขนาดเล็กนี้ด้วย ดังนั้นเคจิโดชะหรือรถยนต์ขนาดเล็ก โดยเฉพาะจากค่ายไดฮัตสุและซูซูกินั้นขายดิบขายดีมากในญี่ปุ่นนะครับ ทั้งประเทศญี่ปุ่นมีรถยนต์ขนาดเล็กมากกว่า สามสิบ ล้านคัน คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สามสิบเก้าจุดหก ของรถยนต์ทั้งหมดในประเทศญี่ปุ่น และก็ถ้านับจำนวนรถยนต์ต่อ หนึ่งร้อย ครัวเรือนแล้ว รถยนต์ขนาดเล็กแบบนี้มีสัดส่วนมากถึงร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ยิ่งถ้าในต่างจังหวัดห่างไกลด้วยแล้ว แทบทุกครัวเรือนจะมีรถยนต์ขนาดเล็กไว้ใช้เดินทาง แต่ว่าถ้าเป็นในเมืองใหญ่อย่างกรุงโตเกียว จังหวัดคานากาวะ หรือโอซาก้านั้น สัดส่วนการมีรถยนต์ของประชาชนนั้นถือว่าน้อยมาก อยู่ที่ราว สิบถึงยี่สิบเจ็ด คันต่อ หนึ่งร้อย ครัวเรือนเท่านั้น รถยนต์ขนาดเล็กหรือเคจิโดชะนั้น ที่ใช้เป็นส่วนบุคคลจะใช้ป้ายทะเบียนเป็นพื้นสีเหลืองตัวอักษรสีดำ แตกต่างจากรถยนต์ทั่วไปที่ใช้น้ำมันนะครับ ที่จะเป็นป้ายพื้นสีขาวตัวอักษรสีเขียว ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ลองสังเกตดูนะครับว่ามีรถยนต์ขนาดเล็กเช่นนี้มากมายแค่ไหน
ครับอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งของรถยนต์ไฟฟ้าในญี่ปุ่นก็คือค่าไฟฟ้าที่แพงนะครับเพราะรถยนต์ไฟฟ้าก็ต้องขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ เนื่องจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเกาะต้องพึ่งพาพลังงานนิวเคลียร์ในการผลิตไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่ แต่หลังจากเกิดอุบัติเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็โรงไฟฟ้าที่ฟุกุชิมะนะครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย รัฐบาลญี่ปุ่นได้สั่งระงับการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ทั่วประเทศนะครับเพื่อตรวจสอบความปลอดภัย และก็จำเป็นต้องนำเข้าเรื่องน้ำมันก๊าซธรรมชาติมาผลิตไฟฟ้า ทำให้ค่าไฟฟ้าในญี่ปุ่นตอนนี้ค่อนข้างแพงมากนะครับ ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเล่าว่าเขาซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์หนึ่งของญี่ปุ่นเมื่อขับไปได้ไม่กี่เดือนนะครับก็พบว่าค่าไฟฟ้ากับค่าน้ำมันเนี่ยราคาที่ใช้จ่ายเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นัก แต่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยวิ่งได้ไม่ไกลแล้วเหมาะแค่ใช้ในเมืองนะครับในตัวเมืองเท่านั้นเอง เขาก็เลยตัดสินใจขายรถยนต์ไฟฟ้าแต่ก็ราคาขายต่อเนี่ยกลับไม่ค่อยดีนะครับราคาขายเนี่ยค่อนข้างตกลงเยอะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนอยากซื้อ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นก็เลยมีความเชื่อว่ารถยนต์ไฟฟ้าล้วนๆหรือ electric vehicle นะครับ อี วี เนี่ยไม่ใช่อนาคต และหันไปพัฒนารถยนต์ไฮบริดคือใช้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าผสมกัน ซึ่งก็ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นเพราะตอบโจทย์เรื่องความประหยัดวิ่งได้ไกลและไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีสถานีชาร์จไฟนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแนวคิดในการพัฒนารถยนต์ที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนโดยบอกว่าเป็นรถยนต์พลังงานใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
ครับ รัฐบาลญี่ปุ่นได้ประกาศนโยบายว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือก็คืออีก สิบสอง ปีข้างหน้านะครับ จะยกเลิกการจำหน่ายรถยนต์ที่ใช้น้ำมันในญี่ปุ่นทั้งหมด กำหนดการนี้สร้างแรงกดดันอย่างหนักให้กับค่ายรถยนต์ในญี่ปุ่น นายใหญ่ของโตโยต้าก็คือคุณโทโยดะอากิโอะถึงกับต้องลงจากตำแหน่ง และก็ให้คนรุ่นใหม่มารับงานต่อ โดยเขายอมรับนะครับว่าผมเป็นคนรุ่นเก่า และก็วงการรถยนต์กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบศตวรรษ ความเปลี่ยนแปลงที่นายใหญ่ของโตโยต้าพูดถึงนั้นไม่ใช่แค่เกิดกับบริษัทโตโยต้าหรืออุตสาหกรรมรถยนต์ของญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ แต่ประเทศไทยที่เป็นฐานการผลิตของญี่ปุ่นก็จะได้รับผลกระทบด้วย เพราะว่าในเครื่องยนต์ของรถยนต์ปัจจุบันนั้นมีชิ้นส่วนมากกว่า สามหมื่น ชิ้น และก็เกี่ยวข้องกับซัพพลายเออร์นับพันราย แต่ว่ารถยนต์ไฟฟ้านั้นมีแค่แบตเตอรี่แผงวงจรแล้วก็ตัวถังรถเท่านั้นเองครับ
ปัจจุบันนะครับผู้ประกอบการเกี่ยวกับรถยนต์อุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยจำเป็นต้องตระหนักว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ของเราเนี่ยกำลังจะถูกยกเครื่องสายพานการผลิตใหม่ทั้งหมดนะครับ อะไรต่างๆก็ไม่ต้องใช้มากมายอีกแล้วค่ายรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเทสลาเนี่ยได้กำไรต่อคันมากกว่าโตโยต้าถึงแปดเท่าตัวเลยนะครับ แต่กำไรที่แบ่งปันให้กับซัพพลายเออร์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีน้อยมาก ประเด็นก็คือแล้วอนาคตของอุตสาหกรรมรับจ้างการผลิตรถยนต์ของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเรื่องนี้เป็นที่น่าสนใจมากนะครับคุณสุภชัย นี่แหละครับเป็นเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับคำถามที่เรา ต้องการนำเสนอผู้ท่านทุกท่านผู้ฟังและเชื่อว่าท่านผู้ฟังก็จริงๆก็สนใจด้วยว่าทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ยถึงเป็น เจ้าแห่งการผลิตรถยนต์เนี่ยถึงไม่ซื้อรถยนต์ อี วี นะครับหรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้คำตอบในตอนนี้นะครับแต่ถ้ามีข้อมูลมีเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยโดยเฉพาะเรื่อง อี วี ของจีน อี วี ต่างๆเนี่ยเราก็จะมานำเสนอเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ทั้งหมดนี้คือพอดแคสต์จากบูรพาไม่แพ้นะครับมองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก